พ่อก็จะทำการแวะขนรักแร้ให้แม่ <laughs> เป็น
จะเป็นจุดจุดคันคันๆด้วย
เป็นปีๆแล้วอ่ะ เกิดกี่ปีนะพ่อที่แม่ไม่ได้แว็กอ่ะพ่อกี่ปีนะที่แม่ไม่ได้แว็กอ่ะ
ไม่รู้อะไม่ได้ต้อง
นานไหม
นาน
นานมากอ่ะ
อ่ะ ได้ละ
ขนรักแร้พ่อช่วยขนรักแร้พ่อดิแล้วเดี๋ยวมาให้ดูขนรักแร้แม่ จะได้รู้ว่าใครใครชนะเลิศ
ไม่มี
ขนรักแร้พ่อคือแบบแล้วมาดูของแม่คือแบบ อายอ่ะ
มามันต้องทำไงวะต้องป้ายก่อนเหรอ
อ่ะพี่ต่อถือกล้อง มันมืดปะตรงเนี้ย พ่อดูให้หน่อยมืดปะ
เออ
ไม่มืดนะอ่ะพี่ต่อไปยืนถือไกลๆหรอกประมาณนี้ พี่ต่อมาดูขนรักแร้แม่
โอ้โห
พี่ต่อซูมดูเร็ว พ่อก็จะทำการแวะขนรักแร้ให้แม่ <laughs> เป็น
จะเป็นจุดจุดคันคันๆด้วย
เป็นปีๆแล้วอ่ะ เกิดกี่ปีนะพ่อที่แม่ไม่ได้แว็กอ่ะพ่อกี่ปีนะที่แม่ไม่ได้แว็กอ่ะ
ไม่รู้อะไม่ได้ต้อง
นานไหม
นาน
นานมากอ่ะ
ได้ละ
ขนรักแร้พ่อช่วยขนรักแร้พ่อดิแล้วเดี๋ยวมาให้ดูขนรักแร้แม่ จะได้รู้ว่าใครใครชนะเลิศ
ไม่มี
ขนรักแร้พ่อคือแบบแล้วมาดูของแม่คือแบบ อายอ่ะ
มามันต้องทำไงวะต้องป้ายก่อนเหรอ
อ่ะพี่ต่อถือกล้อง มันมืดปะตรงเนี้ย พ่อดูให้หน่อยมืดปะ
เออ
ไม่มืดนะอ่ะพี่ต่อไปยืนถือไกลๆหรอกประมาณนี้ พี่ต่อมาดูขนรักแร้แม่
โอ้โห
พี่ต่อซูมดูเร็ว
ซูมซูมเข้าไป
ถ่ายให้เห็นพ่อด้วย ถ่ายให้เห็นน้องไทยน้องกวน พ่อจับเวลาด้วยนะ
แน่ เห็นได้ชัดเลย
และก่อนล้างแม่ให้แม่แต่มันจะเป็นจุด
แม่จะทำมาจับสีทำไม เอาสียูทูบเบอร์ต้องพูดนะคะ
ต่อไป
อย่าให้เงียบนะคะ
ๆ
ส่วนน้องไทยก็กวนแม่นะครับ
โอเคเสร็จแล้วภาพ
อีกข้างหนึ่ง
เมื่อก่อนก็เหยียบหลังนี่
อีกข้างที่โทษนะพ่อ
นั้นเรา
ไม่ทำไมเยอะจังเลยมันเป็นสารเคมีนะเนี่ย
ก็เดี๋ยว
วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะครับ
เคยทาแล้วมันแบบว่า
เอาทางไทยหลบลูก
ถามว่าโรงแรมอะไร
เดี๋ยวตอนแสง
เป็นโรงแรมอะไรก็ไม่รู้
ทาเยอะมากเป็นต่อมาซูมดูแล้ว
ตุ้ม ตุ้ม
ยังไม่ได้เห็นเลยพ่อ ซูมผลรักแร้นี่
ตุ้ม
Pentor มาดูดู เออเฮ้ยเธอไอ้ไทยไปล้างมือไอ้ไทยจับบีดเป็ด
แล้วเธอให้มันจับไปได้ไงอ่ะ
เอ้าเราดูเราจะให้เราแขนติดรักแร้อยู่ ไปล้างเลย ไปดูไปดูไอ้ไทยก่อเรื่องไปต่อตามไปดู
เออ
ไอ้ไทยจับบีดพี่ต่อเวลาถ่ายอะดูในกล้องด้วยว่าเห็นคนหรือเปล่านะลูก
แต่ใช่
ไป
นี่
ช่างกล้องจำเป็น ไม่อันนี้เขาทำรีวิวแบบว่า ขอรักแร้กันอยู่เขาไม่ได้รีวิวโรงแรมลูก
อ่ะเสร็จแล้ว
พ่อจับเวลา
ต่อไป
เอาสักประมาณห้านาทีแล้วกัน เพราะว่าเขาบอกว่าห้ามเกินหกนาที แต่เขาบอกว่าต่ำสุดสามนาที แต่ไทยดูแม่ไว้ขนรักแร้
นี่กี่โมงละ
อันนี้
พ่อถ่ายสิพี่ต่อถ่ายไม่ได้เรื่องแน่เลย
เก้า สี่สี่สี่ห้าเก้าเก้าเก้าสี่เก้า
พ่อ
ตอนนี้
ช่างกล้องจำเป็น ให้พ่อถ่ายก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันอะไปทะเลถ่ายรูปให้แม่คือแบบไม่ได้สักรูปเลยอะแต่รูปที่แม่ถ่ายให้พ่อได้ทุกรูปอะเกลียด
คนที่ขาวถ่าย
บอกจอยมาหวีผมให้แม่หน่อย
ได้
มา รอนะห้านาที
กี่นาทีแล้วพ่อตอนเนี้ย
แต่รู้ดิ
ตอนนี้ใช่ไหม
พ่อดูนาฬิกา ดูนาฬิกา
เอา
ต้องเก้าสี่เก้าตอนนี้เก้าสี่สี่ตังไทย มา ไปไหน
stop ไว้ก่อน
มา
พ่อพูด
ถ่ายแค่รักแร้เหรอ
พ่อพูด
อ่ะ มา กดเริ่ม
แล้ว เป็นไง?